สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะอีกสองร้อยกิโลถึงเมืองเอ่อถึงบ้านเนาะถึงเพชรบูรณ์อันน้องจมอันฟังเด้ออันน่าสงสารมาดามจังเด้อเจ้าเอ้ย
เพชร เห็นอะไรข้างทางก็บกล้าแวะซื้อ
ตังบ่มี
จมยากสุดทาง
ยากจังบ่มีตังกระเป๋าอยู่ข้างล่าง บ่ได้บ่เล่นเด้บ่ได้ขำเด้
ทำเจ้าของ เห็นอะไรก็ยากไปเบิดแต่บ่มีตังค์ซื้อ
ท้องก็อืดเออกินอันละคำไปละน้อยสุดทางเลย ชีวิตเด้อมาปีนี้จนขนาด
บอก บอกหรอกพ่อค้ามาดามบ่มีตังค์
ไข่หน้าไข่ตา เออแต่ก็สบายใจดีนะเฮ้ยไปแบบนี้อยู่แบบนี้ได้บ่
พูดหนอพูดหนอพูดหนอ พูดหนอ
โห
โอ้โห
ดอกไม้สีแดงพูดหนอ
บักงอ
ผู้บ่าวคอยอยู่ทางพุ่นไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องอ่ารจนาหาไอ้เงาะเจอแล้ววะ
ไฟแดง
ถ่ายมาอะไรอยู่
ซูมไปละ
ปาดเหตุจังไดพี่น้องรจนาอีลงไปหาไอ้เงาะแล้วเด้อ
เสียน
ลงไฟแดงอยู่
ปัดโธ่
บ่มาทางนี้นะนี่
เมน เดี๋ยวแซวเมนไอ้เงาะไอ้เงาะพาเลาะไอ้เงาะพาม่วนในช่อง YouTube เฮาบ่เหอ เดี๋ยวท่าก่อนเด้อ
เขาบ่มาทางนี้ซ้ำ
อ้า
แต่อีตนนจนะ
ว โอ้ยไอ้เงาะมาทางนี้วิ่งหนีรจนาทนะรจนาหากันลงเคียง
น้ำเลิก
บ่มีตังบ่มีตังอะไรนะ
ไอ้เงาะก็บ่
อุดหนุน บ่มีตังอุดหนุนไอ้เงาะดอกเด้อไอ้เงาะ
คนทางบ้านเขามาครับมีตังติดมาได้วะ
ชีวิต เออสงสารบ่มีวีซ่าก็ใช้บ่ได้ บ่แม่นเว้าเล่นเด้อพี่น้องขาใครอยู่สระบุรีมาส่งค่าน้ำมันด่วน อ้าวเลยบ่เห็นไอ้เงาะซ้ำ
เป็นไทย
อ่ะไปได้แล้ว
ไอ้เงาะนี่รจนา
ไอ้เงาะรู้ว่ารจนาบ่มีตังไอ้เงาะหนี อู้แต่งตัวเป็นไอ้เงาะแท้ๆสองร้อยกิโลถึงเพชรบูรณ์นะพี่น้องขาน้องสายจม
ร้อยเก้าสิบแปด
อ่าร้อยน้องชายจมเห็นข้างทางอันแวะถามแต่อีกิน ถ้าอยู่เด้อมองสุดทางลองมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้อีได้เจอไอติมข้าวเหนียวบ่เนาะ เนาะคนแต่อดแต่ยากมาจากเมืองนอกสงสารเด้เฮ้ยเลี้ยงจากหน่อยเด้ เอ๊ะอยากอยู่สังซี่จังเลย อืม อากาศดีมากเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดินี่ผมผม
มีน้องวัว
มีน้องวัว น้องวัวแปลว่าอะไร น้องวัว
วัว
เอา
เอาแปะปั๊มน้ำมัน
เอาอ่าแวะปั๊มน้ำมันอีกแล้วอีไปเจออย่างน้อทีนี้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำดิ เอ๊ะมันอีเจอใช้ก็อีสานบ่เหรอ ยังยังเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่เป็นอย่างจังตั้งวิดีโอว่าละรู้บ่
ตรงรถ
อ่าน้องสาวอันเห็นได้กินไส้กรอกอีสานข้างทาง <laughs> ส่วนเขาแวะรถเขาวิ่งไวโหตังบ่มีส่วนแต่แวะหาเกกินมาซะ <laughs> คำคำเด้อพี่น้องค่ะ
ส่วนจังตังบ่มีนะ
เออก็อย่างว่าเลี้ยงเด้เฮ้ย <laughs> แวะห้องน้ำนะคะ
เอาคุณ
เนาะสนุกสนานยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะอืม
โบไปเด้อเป้ารถเป้า
แต่ก็ยังดีเนาะสดชื่น สดชื่นตรงที่เอ่อเราได้พักแล้วนอนนิดนึงตรงบ้านหลานสาวนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเนาะเล่ากันต่อเลยนะคะ เรื่องเรื่องการเดินทางของยายจ๋าวันนี้ อยู่บนเครื่อง พอไลฟ์สดเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตไม่พอเนาะขอทำวิดีโอไว้แล้วกันเผื่อไปถึงบ้านยุ่ง <laughs> นะคะโอ้โห บอกเลยว่ารอบนี้เป็นทรหดมากๆ ขึ้นเครื่องการบินไทยหลังจากสามปีที่เราไม่ได้กลับบ้านแล้วเดินทางคนเดียวนะคะ แล้วก็รถโอ้โหมาราธอนเขาเรียกอะไรอะเครื่องบินอะเออ เหมือนเปเลยพี่น้องจ๋าโหบ่มีมือให้จับ <laughs> สิไปกุมผัวชาวบ้านนางกลางกับบ่ได้เด้อเด็กน้อยอีตีเอา <laughs> นะ แล้วก็ทรมานมากเลยปวดหลัง ปวดหลังกินยาแก้ปวดสองเม็ดนะอยู่บนเครื่องนะอืม แล้วทีนี้พอมาถึงบ้านหลานนะ หิวเขาซื้อส้มตำมานั่งกิน รู้แหละว่าตัวเองลมท้องอืดเนาะแรกๆนะ อัดข้าวเหนียวไปอีกสามถุง วายจุกเกือบตาย <laughs> ตายอดตายยาก <laughs> คักบัว มาเล่าสู่กันฟังสดๆพี่น้องค่ะ <laughs> ทำวิดีโอซะอย่างสวยเลยกินอย่างน้อยๆนะคะ พอหลังจากวิดีโอปิดไว้ คักบอเนี่ยจุกอีกสักหลายชั่วโมง นึกว่าไม่รอดหลานต้องไปหา ไอ้อะไรอีโนเหรอ <laughs> กระเพาะมาให้กินนะพี่น้องสุดยอด แต่ดีโล่งเนาะแล้วก็ได้นอนตื่นนึง นอนตื่นนึง แล้วก็ อ่า พอหายแล้วก็มานั่งรถต่อนะคะ พอดีได้พักบ้านห้องหลานสาวเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคำขำไม่ได้พูดเล่นนะพี่น้องค่ะยายจ๋ากดตังค์ไม่ได้ <laughs> เออ บัตรเราที่ทำไปเนาะมันเป็นวีซ่าใช่ไหมสามปีเราไม่ได้มา เออรหัสเราว่าเราจำรหัสผิดมันก็ไม่ใช่เนาะรหัสมันก็เข้าได้ แต่ว่าสงสัยบัตรจะหมดอายุ <laughs> เขาจำเราไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะยายก็ไม่ฝากการ์ดมาให้ <laughs> โชคดีมีพี่สาวมีตังติดมา เขาก็เลยเซลไงมาดามลงลงลง <laughs> พาแวะได้ก็แวะเฮ้อบ่มีตังไปกินข้าวบ้านพะนะ ขำๆนะคะพี่น้องอืมบรรยากาศบ้านเราสดชื่นนะคะสามีตื่นหกโมงเช้าเบลเยียมเนาะก็โทรมาหาแต่เช้าแล้วนะคะกับหลานสาวน้องยาดาแต่ฝรั่งน้อยนี่ท่าทางยังไม่ตื่นเนาะอ่าบอกเลยว่าทรหดตอนตอนขึ้นเครื่องอยู่ระหว่างการเดินทางนี่โอ้โหคิดหน้าพะวงหลังแต่พอมาถึงนี่ลืมลูกลืมผัวเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมองหาแต่แนวกิน
ปรากฏว่าเงินก็ไม่มีซื้อ
สั่งใดมาลุ้นกันเด้อมื้อนี้มาลุ้นแล้วสิเล่าสู่กันฟังว่าสิได้กินไอติมข้าวเหนียวบอนะไอติมกะทิอ่ารถข้างทางนะคะเนาะลุ้นกันข้างทางไส้กรอกก็ยังบ่ทันได้กินเด้อน้องตั้งใจบ่แวะให้เพราะว่ายายจ๋าบ่มีตังค์ <laughs> มีการให้อีกต่างหากเอ๊ะ happy ดีนะบ่มีตังค์อยู่จังซี่เนี่ยได้อยู่เด้ <laughs> feel นี้ feel นี้มันเข้าทาเด้
อยู่อยู่ง่ายๆสไตล์สบายๆเนาะ
แมนบ่
อยากกินก็มองเอา
<laughs> แถมโดนให้อีกต่างหากโอ้โหใจร้ายดูดินี่อันนี้อันนี้สองผัวเมียนะ <laughs> น้องชายบ่อย่างบ่แม่นอย่างย่านท้องย่อยบ่ทัน <laughs> พออ่านกินข้างทางยังเหลืออีกหลายอย่าง
โอ้โอ้ มาไวจัง
เสี่ยวเนาะอืมขับรถเมืองไทยนี่เสี่ยวมากเลยเออ
นะป้ายก็จนบุ้มเบิดแล้วปะข้าว
รถคนขับ
บ่ไหวจังไดก็อีบ่อันเต็มที่เหมือนไอ้น้ำนี่ดิ
อืม
อ้าวน้ำบ่ได้ขับถ้าให้น้ำขับมันสิบิดขนาดไหนบ่ <laughs> หลานสาวปวดท้องเข้าห้องน้ำเอออากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะยายจ๋าสบายใจแล้วเนาะใกล้ถึงบ้านแล้วยายก็อดหลับอดนอนบ่รู้แอบนอนรอลูกหรือว่าเดินบ่หยุด
ฉี่ก่อนค่ะ ไปแอบตกเบ็ดลอยหรือเปล่า
วนอยู่ส่วนพุ่นนะไปบ่ได้
ต้องเฝ้าไอ้ซัน
นะ
ฉัน
อ่า
ไอ้ซันนั่นแหละ
มีการเลี้ยงหมาก็ต้องเฝ้าหรือหมาหรือแมว
หมา
หมายกิ๊กนะ
เนาะ
เอาไอ้ซันออกมา
เอาออกมาเดี๋ยวบ่ออกมาก็สนั่นไล่อยู่พุ่นนะ
ดูบรรยากาศนะคะหลานสาวก็อยากได้ทุเรียนบอกถ้าจะเอาทุเรียนนี่เลิกคบให้ไปนั่งกินอยู่หลังคา
หุ่นมันโดดหนี
<laughs> นี่ทุเรียนลดราคาทางบ้านก็โทรมาเหรอครูก้อยโทรมาบอกว่าเอาทุเรียนแขวนไอ้ไม้ปัดน้ำฝนข้างหลังมาหน่อยว่างั้น <laughs> อันยังก็ได้เด้ออันทุเรียนนี่บ่เอาเด็ดขาดเด้อพี่น้องเอ้ย
ปากปากใหญ่ด้วย
น้อง
นู่นนะ
ปลาทุเรียนบักใหญ่
ของที่บ่เอานี่มันเจอดีนะวะ
เออหนูนาทุเรียนหนูนาพะนะ เอ๊ะแล้วมีหนูนาปิ้งบ่เหรอเออน่าสน
มีแล้วหน้าเนี้ย
เราต้องวิ่งใส่
มันเป็นหนูเขาเลี้ยงนะมันแซ่บนะ
โอ้บ่เอาหน้าฝนบ่เอาอืมหนูนาต้องกินหน้าเกี่ยวข้าว
ขาว หน้าหนาวขนาดไอ้พี่น้อยนี่ยังเลิกเลี้ยงแล้วอ่ะ
ลองมาดูกันนะปีนี้จะอะไรพาเสเวิร์บ
มันอะไรอ่ะ
อาหารบ้านเฮาเต็มที่นะคะสามอาทิตย์กว่าๆเนาะพูดถึงก็บ่ถึงเดือนเนาะยายจ๋ามาบ้าน นี่เห็นไหมท้องฟ้าไม่ร้อนไม่หนาวเอาไม่ร้อนไม่ฝนนะคะ สบายสบายกลับบ้านเฮาฟ้าเปิด
มีพี่ใหญ่นำทางด้วยสองฝั่งทาง
อ่า ใช่ ได้ไหนเล่าเท่าบ้านเรานะคะ อยู่กับครอบครัวเนาะอยู่โน่นก็คิดฮอดห่วงทางโน้นพอมาทางนี้ว้ายทางวุ่นลืมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เงินบอกว่า
<laughs> เห็นแนวกินแล้วลืมลูกลืมผัวเนี่ย เฮ็ดจังไดนิสัยแบบนี้บอดี
แต่ก็เป็นไปแล้ว
แค่บอได้
มันเป็นไปแล้ว
บอกผัวว่าโอ๊ยมาที่แล้วคือคิดฮอดเจ้าไหลแล้วกับลูกนะเป็นห่วงพะนะวายมาถึงตรงนี้มองหาแต่กินข้างทางสิ <laughs> เออเนาะตัวจริงเสียงจริงนะคะ รับได้ก็รับเด้อพี่น้องเอ้ย
เขามีป้ายอยู่กำลังหนูนา
<laughs> นะ
มีแต่มันเป็นหนูเลี้ยง
บอกเอาแหละไอ้แบบนั้นนะเออถ้าผมเป็นหนู
หนูในท่อนะเขาเลี้ยงในท่อ
อ่าที่ว่าออกออกข่าวอะเนาะเออเออเดี๋ยวนี้เขาทำหนูขายเนาะไอ้หนูหนูพุกหนูหน้าหนาวหน้าหน้าทุ่งนาอย่างนั้นนะแซ่
อืม ใช่เขาเขาเลี้ยงในท่อมันมัน
อืม
มันก็ยังมีกลิ่นอยู่อ่ะมันไม่ใช่หนูธรรมชาติ
ใช่ไหมย่างปั่นป่วนมองข้างทางหาของกิน <laughs> เข้าเขตเพชรบูรณ์แล้วนะเอ่อร่มรื่นนะคะ
ยังไม่พ้นยังไม่พ้นชัยบาดาล
นึกว่าแสงไฟในท้องฟ้าที่ไหนได้ ที่ไหนได้นะคะ
ไม่ใช่ลวงลาวนะ
อืมสวยยิ่งกว่าดวงดาวเนาะไฟรีสอร์ทนะพี่น้องขาเออรวยรวยกันใหญ่เนาะคนรวยมาอยู่กันหมดแล้วเขาค้อ <laughs>
ไล่ไม่แพงนะแปดล้านเอง
โอ้เดี๋ยวนี้แตะไม่ได้นะสมัยก่อนเนาะพูดถึงอย่างว่าแหละไม่ใช่ของเรา แต่ก่อนนะติดนั่นติดนี่กันเองอะนะ
ไร่ละแปดล้านเขาค้อไฮแลนด์
โอ้เดี๋ยวนี้แตะไม่ได้ยายจ๋าไม่มีปัญญา
ฟาร์มไฮโดข้างๆที่มันติดอยู่เนาะไอ้กิ๊กให้ไอ้กิ๊กมาจิ้มเลยอีเซาปีก่อน
อืมอ้าวเหรอเอาขายเลยเดี๋ยวพี่ขายสิบล้าน
ค่อย ค่อย บอก ค่อยก็
<laughs> มาแล้ว
ค่อยก็เลยบอกบอกไอ้กิ๊กไปโอ้ค่อยบอกสามล้านว่าล้านว่าไร่แล้วเจ้าบอกสิบล้าน
<laughs>
สามล้านเจ้าก็ได้กำไรพอแหงแล้ววะ
โอ้บอกเรามาซื้อเลยสิบล้านพี่มาแล้วเตรียมขาย <laughs> จะขายไปทำไมหนูเอ้ยเงินอยู่ในกระเป๋ามันเหลือสิไดโอ้เอาไว้อย่างนั้นอ่ะอืมเอาจริงๆมีคนสิบล้านขายขายเลย <laughs> พอดีตังสิบล้านหายแวบไปหนึ่งปีจบเลยบ่เหลือหยัง
ค่อยส่งรถไถสี่ปีก็ด้วยค่อยขายเขาเห็นข้าวโพด
<laughs> บอกส่งรถไถสี่ปีก่อนค่อยขายเดี๋ยวบ่มีที่ทำกินว่างั้น
อ้าว
มีที่ปลูกข้าวโพด
มูลค่าบวกเพิ่มเลยอ่ะอีกสี่ปีน่าจะอยู่ได้อีกสิบห้าล้าน
<laughs> ใช่ จะรีบไปไหน <laughs> เอาไว้ขายยามแก่
ข้าวโพด
เผื่อลูกบ่เลี้ยงเออ <laughs> นะ
เออ
เอาไว้ขายยามแก่เวลาปลดเกษียณมา นะไอ้น้ำกลับมาให้น้ำเลี้ยงน้ำจะเลี้ยงป้าไหมน้ำ ไอ้น้ำมีลูกมีผัวโอ้ยภาระไปนู่นอีก
ครอบครัวหนูก็ยังแย่ดีว่ะ
<laughs> จะให้หนูมาเลี้ยงป้าได้ยังไง <laughs> นะนั่นคือความจริงเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าคิดมากนะคุยกันขำๆ
ตักน้ำให้กินก็โอเคแล้ววะ
เออแห่งว่าบ่ให้นี่ก็เป็นไสได้ปะ
ไปหวังหลาย
อ่า
โอ้บ่หวังจริงๆนะ
นี่เด้อเข้านี่เด้อน้ำดีมาตักเข้าหาเอาเอง
อ่า <laughs> อยากกินอย่างเอาตังมา <laughs> ว่ากันไปนะคะ
อย่างนั้นยังพอมีหวังว่าจะได้กินมั้งยังถามหาตังค์ไปซื้อให้
อ่าใช่ไหมเออยังซื้อมาให้เราหน่อยใช่ไหม
ใช่และสำคัญบอกอันนี้ข้าวอันนี้นะมากินเอาเด้อ ก็ไอเดิน
เดี๋ยวเข้าไปหากินเอ้า
อ่า
ชีวิตสมัยนี้เลี้ยงลูกให้เขาโตเนาะอ่าบุญวาสนาทำเต็มที่ของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราจะได้อาศัยก็ค่อยว่ากันอีกที นะ
ทำหน้าที่ของเรา
เอาจริง ใช่อันนี้คิดอย่างเงี้ยแล้วเราสบายใจจริงนะแต่อย่างยายจ๋าหายห่วงแล้วเรื่องเนี้ยพูดถึงกังวลอ่ะอีกสิบปี อีกสิบปีป๊าป๊าเกษียณแล้วก็จะเริ่มนั่นแล้ว ยายจ๋าก็มีทางออกเนาะอย่างเล่าสู่กันฟังนะคะ
อืม
จะรอให้ลูกสาวเลี้ยงนี่โหมองแล้วบอกเข้าท่า
มีลูกสาวหัวโขกกระจก
โอ
อ้าว้
ยพ่อ
สับประงก
ตายเลยหัวโคกระจก
สับประงก
สับมะงกหรือพ่อขับรถไม่ดี พ่อขับรถไม่ดีอืมก็ว่าอยู่ป้าจะอ้วกอยู่เรื่อยเบรกที
เสียตังค์ ค่าหัวข้อกระจกเสียตังค์ซื้อกุ้งเลยนะ
<laughs>
หน้าไอ้นั่นนะตลาดนัดในเพชรเรานะตลาดนัดใหญ่นะพี่เขาขายกุ้งสด
กี่โมงแล้วเนี่ย
แม่น้ำ
เอาอยู่พี่
ยังไงก็ให้แวะได้อินเทอร์เน็ตเด้อถึงเพชรแล้วเหรอ
เอ้า ทำอย่างนั้นเลยเหรอพี่ใหญ่
เจาะยางซะดีไหม
อะไรอ่ะ
อันน่ะ
ปาด
เหนื่อย
เห็นรถ
มาเล่นกับมันเราเหนื่อยเลยอ่ะ
อ่า เมื่อกี้เห็นรถสิบล้อปาดรถหน้ากระบะแต่ย่านมือว่าจะหันกล้องไปถ่ายหันกล้องไปดูพี่น้องเอ้ยบ่ทัน เออว่าไปเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเขานี่ผิดกฎหมายนะ <laughs> เจอทะเบียนรถ เออ เนาะ
อย่าที่เมื่อคืนนี้มันมาทีเดียวสามเลนมันติดหมดเลยนะ
ถนนปะ เนาะ รถสิบล้อบ้านเราน่ากลัวเราไปอย่างเงี้ยอย่าไปใจร้อนอย่าไปหัวร้อนใส่เขาปล่อยเขาร้อนไปคนเดียว
รถสิบล้ออะ
เลี่ยงได้เลี่ยง
มันก็ต้องเหยียบหนีอ่ะแล้วเลี่ยงเขาน่ะ
อือฮึ หลบได้หลบนะฮะ ไปค่ะพี่น้องขาเมามอยมันระหว่างการเดินทางนะคะไม่ต้องกลัววิดีโอมีล้วนๆบ้านไหนมีเน็ตเราก็ไปปล่อยบ้านนั้นแหละเออเราไม่มีตังค์เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ให้ไกลทีม
ลงท้ายไม่มีตังค์อีก
เด็กก็อาศัยเขา
เออแต่มีความสุขเอ้ยเอ๊ะขอไม่มีตังค์แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
มีข้างหน้าเป็นอะไรหรือเปล่า
มีทางเบี่ยงนะจ๊ะ
อย่าไปนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขำๆเฮฮาเนาะ มาอยู่กับครอบครัว
สวดสวดเขาทำถนนนะคะ ไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุหรอกเขาทำถนน
แฟน
ผู้ชายข้างทาง
อ่า ผู้ชายข้างทางเหรอคะ <laughs> ผู้ชายเสื้อแดงข้างทางเหรอคะ
ผู้ชายข้างทาง
อ่า
ยางมาต่อย
อาชีพทำถนนนี่เป็นอาชีพที่ทรมานสุดๆเนาะชีวิต
เขาแล้ว
ยางมาต้อย
ยายจ๋า
ตายแล้วลูกคอย
ยางมาต่อย
โอ้ดีด
แก้มสีขาว
ดีดใส่รถใหม่เลย ดีดใส่รถใหม่เลยนะคะ
มาใช้ศิลางออกไง
ไปเข้าลงรถให้เขา
ต้องไปของมันล้างของมันโดยเฉพาะ
มันมีน้ำยา
อ่า
มีน้ำยาของมันต่างหาก